สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวแม่สตูลพาทุกคนมาที่ร้านมาดี ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่งเล็กๆริมสะพานคลองปันนังปุเลา ตำบลเจ๊บิลัง อำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ เป็นร้านที่ถูกดัดแปลงมาจากบ้านพักคนงานหลุมฐานเก่า บรรยากาศในร้านจะเน้นกลิ่นอายของความเก่า เช่นประตูโต๊ะหรือที่นั่งประดับด้วยต้นไม้ และที่สำคัญลมพัดสบายเพราะอยู่ริมคลองนั่นเองค่ะสามารถรับประทานอาหารไปพร้อมกับชมวิถีชีวิตของชาวบ้านริมคลอง สำหรับเมนูของร้านมาดีนั้นมีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยว เช่นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวไก่ เกาเหลา อาหารตามสั่ง ข้าวกะเพราไก่ ข้าวกะเพราหมึกกุ้ง ข้าวผัดและอีกมากมายเลย เป็นการตอบโจทย์ลูกค้าที่เข้ามาในร้าน ส่วนเมนูน้ำแก้วละ สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองซึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อร้านนี้ที่มาแล้วไม่ควรพลาดนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวสาหร่าย และส้มตำสาหร่ายนั่นเองที่ลูกค้าเข้ามาที่ร้านต้องสั่ง ราคาจับต้องได้ไม่แพงเป็นราคาที่ถือว่าราคาบ้านๆแต่วิวหลักล้านจริงๆ ส่วนเมนูที่นำสาหร่ายมาเป็นส่วนประกอบนั้น เนื่องจากในพื้นที่คลองปะนังปุเลานั้นมีสาหร่าย ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าราโต๊ด เป็นราโต๊ดที่ขึ้นตามกระชังจึงทดลองมาทำส้มตำลาโต๊ด ซึ่งเมื่อนำมากินคู่กันรสชาติอร่อยมีความกรุบๆของสาหร่าย ส่วนก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายนั้น หรือก๋วยเตี๋ยวลาโต๊ดก็เช่นกัน จะมีความกรุบๆของสาหร่ายทำให้กินเพลินและสาหร่ายยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ โดยเมนูที่มีสาหร่ายหรือลาโต๊ดเป็นส่วนประกอบถือเป็นเมนูที่กำลังได้รับความนิยม ที่สำคัญได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่มีสาหร่ายได้มีรายได้ด้วยค่ะ ซึ่งสาหร่ายจะมีช่วงฤดูกาลเท่านั้น ซึ่งใครจะกิน ก็สามารถสอบถามไปได้นะคะ ที่ร้านมาดีค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด ค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปร้านมาดีต้องไม่พลาดเมนูส้มตำลาโต๊ดและก๋วยเตี๋ยวลาโต๊ดค่ะ